ดร.กิตติธัช สับพรรคกล้าทอดสะพานหาสี่กุมารหลายคนคงน่าจะเคยได้ยินชื่อของดร.กิตติธัช ชัยประสิทธิ์นักวิชาการอิสระและอาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมสอนพิเศษด้านปรัชญาการเมืองกันมาบ้างไม่มากก็น้อยในความเป็นนักวิชาการอิสระของดร.กิตติธัชจึงทำให้ต้องเคลื่อนตัวไปทุกที่ชัดเจนว่าในการเคลื่อนตัวจะอยู่กับกลุ่มฝั่งตรงข้ามทักษิณและกลุ่มผู้ชุมนุมสามนิ้วเพราะมีมุมมองที่ไม่เห็นด้วยและต่อต้านชัดเจนด้วยดร.กิตติธัชมีองค์ความรู้มีความสามารถในเรื่องทฤษฎีต่างประเทศจึงได้นำองค์ความรู้และความสามารถที่มีเคลื่อนตัวหวังเป็นสมองให้กับพรรคพลังประชารัฐในช่วงเริ่มก่อตั้งเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่แล้วสิ่งที่หวังก็ไม่เป็นผลเนื่องจากพลังประชารัฐมีคนเก่งระดับหัวแถวของประเทศมากมายอีกทั้งแนวคิดหลายๆอย่างค่อนข้างไม่ลงรอยกันสุดท้ายจึงต้องเคลื่อนตัวออกมาเพราะดูแล้วแสงไม่น่าจะส่องถึงก่อนที่ความรู้ความสามารถในเรื่องต่างประเทศทางด้านสถาบันทิศทางไทยเห็นว่าจะได้มีประโยชน์ต่อคนไทยจึงได้เชิญมาเป็นอาจารย์พิเศษในทิศทางที่ชัดเจนคือมุมมองต่างประเทศผลกระทบกับไทยในการให้ความรู้ครั้งจัดอบรมแต่ไม่เคยนำเสนอหลักการใดให้กับทางสถาบันทิศทางไทยตามที่เคยได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ากลุ่มหนึ่งที่ผมได้ให้หลักการนี้ไว้ได้เอาไปทำสถาบันที่กำลังเป็นกำลังสำคัญให้กับพรรคการเมืองฝั่ง Royalist ซึ่งแนวทางของสถาบันนี้อาจไม่ได้ตรงกับเป้าหมายที่ผมให้ไว้เท่าไหร่นักผมจึงถอยออกมาและไปตั้งกลุ่มทิ้งแท้งขึ้นมาในชื่อขับเคลื่อนไทยตั้งมาก่อนที่กลุ่มแคร์จะเปิดตัวหลายเดือนเลยครับทุกอย่างกำลังไปได้ดีสรรพกำลังและคนเก่งๆจากภาคธุรกิจประชาสังคมมารวมตัวกันพร้อมเพรียงแต่เสียดายที่เราพลาดโดยไปตกลงรับคำชักชวนให้แปลงจากกลุ่มเพื่อก่อตั้งพรรคการเมืองให้นักการเมืองเสียก่อนเนื่องจากว่าสถาบันทิศทางไทยมีหลักการและทิศทางชัดเจนในเรื่องปกป้องชาติมาโดยตลอดอีกทั้งนักวิชาการจำนวนมากเป็นผู้ร่วมนำเสนอหลักการร่วมกันการเชิญดร.กิตติธัชมานั้นจึงเป็นการนำความรู้มาแบ่งปันให้คนไทยได้รู้ในหลายๆมุมมองอย่างมีมิติหลังจากที่ดร.กิตติธัชได้เข้ามาเป็นอาจารย์พิเศษไม่นานก็ได้รู้จักและสนิทสนมกับอรรถวิทย์สุวรรณภักดิ์ก่อนจะนำพาไปรู้จักกับกรจาติกวณิชสุดท้ายจึงไปร่วมกันก่อตั้งพรรคกล้า ซึ่งการเคลื่อนไหวของพรรคกล้าก็เป็นไปได้ด้วยดีก่อนจะมาแตกคอกันทำให้ดร.กิตติธัชถึงกับออกมาแฉในวันเดียวกันว่าสุดท้ายก็ไปไม่ถึงไหนและสลัดภาพการเป็นพรรคสาขาสองไม่ได้เพราะยังทำการเมืองแบบเดิมๆเหมือนตอนอยู่พรรคเก่าทั้งนี้เหยี่ยวข่าววงในก็ได้ต่อสายตรงสอบถามสายข่าวที่น่าเชื่อถือถึงเรื่องราวการแตกหักจนได้ทราบว่าดร.กิตติธัชได้กลับไปทำงานเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนานแล้วการที่อยู่ๆดร.กิตติธัชออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ก็คงเป็นสัญญาณการเตรียมเคลื่อนตัวของนักวิชาการอิสระที่เป็นที่น่าจับตาว่าการเคลื่อนตัวครั้งนี้ของดร.กิตติธัชเป็นการขยับตัวเพื่อเข้าหากลุ่มสมคิดและสี่กุมารที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นอย่าง Thailand Future หรือไม่หากออกมาในรูปแบบนี้คนที่ต้องคิดหนักเห็นทีจะเป็นกรจาติกวณิชผู้ก่อตั้งพรรคกล้าว่าจะเอาอย่างไรต่อไปเหยี่ยวข่าววงในรายงาน